เคยคิดไหมว่าถ้าเรารวยแล้วเราจะมีความสุข หลายๆคนน่ะพี่ว่าหลงประเด็นนะ สมมุติว่าเราอ่ะแบบเอ้ยตั้งเป้าแล้วเราอยากมีเงินล้านหนึ่งในบัญชีอย่างเงี้ย แล้วเราแล้วเรามักจะรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ถ้ามีล้านหนึ่งได้นะ ฉันจะมีความสุข จริงๆแล้วอ่ะรู้เปล่าว่าถ้าเรารอที่จะมีความสุขในวันที่เราสำเร็จอ่ะ เราจะไปถึงมันยากมากเลย ถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วนะ สิ่งที่ตามมาคือการพัฒนาตัวเอง อย่างเหมือนพีทอย่างเงี้ย จากแม่บ้านที่เฮ้ยขอเงินสามีใช้ พอเราตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยเราอยากมีเงินล้านเป็นของตัวเอง เราอยากทำด้วยตัวเราเอง พอเราตั้งเป้าหมายแบบเนี้ย เราก็จะรู้แล้วว่าอ้าวแล้วเราจะต้องพัฒนาอะไรบ้าง แล้วพี่บอกเลยนะไอ้คีย์ความสำเร็จของกำไรหลักล้านเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเออเราไปถึงมาแล้วเราถึงมีความสุขนะ ขอโทษนะคะ พี่มีความสุขตั้งแต่วันแรกที่ที่ได้ทำอ่ะ ตั้งแต่ไม่มียังไม่ได้ยังขายไม่ได้แต่ฉันก็มีความสุขแล้วเหมือนกับว่าพอเรามีเป้าหมายอ่ะมันมีการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน อุ๊ยวันนี้เราแต่งภาพได้ตัดต่อคลิปวิดีโอได้ออกมาไลฟ์ได้เริ่มแบบ คือพอเราและพี่เชื่อเลยนะว่ามนุษย์น่ะหรือว่าเราเนี่ย เรามีความสุขทุกครั้งเลยนะที่เราเห็นตัวเองเก่งขึ้น ใช่ป่ะเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเมื่อก่อนฉันไม่เป็นอะไรเลยเดี๋ยวนี้ฉันเก่งมากเมื่อก่อนฉันพูดไม่ได้เดี๋ยวนี้ฉันพูดเก่งมากความสุขมันอยู่ที่การเห็นตัวเองได้ได้เก่งขึ้นได้พัฒนาตัวเองไม่ใช่ว่า เฮ้ยฉันต้องไปประสบความสำเร็จก่อนฉันต้องไปถึงจุดนั้นก่อนถึงฉันถึงจะมีความสุขเหมือนกันเหมือนตอนเราเรียนหนังสืออะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยฉันต้องจบปริญญาตรีก่อนว่าฉันถึงจะแบบ มีความสุขได้ในวันที่ฉันรับปริญญาถามจริงๆคุณเรียนมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงปริญญาตรีอะวันที่คุณแบบอุ้ยรับปริญญาตรีแล้วอะสุดท้ายแล้วพอตื่นมาปุ๊บอีกวันอ้าว ก็ แล้วเราจะไปยังไงต่อวะมันจบไปแล้วนี่หว่าคือกูก็จบเรียนกูก็เรียนจบกูก็รับปริญญามาแล้วนี่หว่าแล้วรู้สึกกลายเป็นรู้สึกเคว้งปะเมื่อเมื่อมันถึงจุดที่เราอยากได้ถึงเป้าหมายที่เราอยากได้ทำไมมันกลับรู้สึกว่าแบบ เออมันผ่านไปไวมากเหมือนกันการมีเป้าหมายเหมือนกันการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่ดีมากมันเป็นแต่จริงๆแล้วพี่ว่ามันดีตรงที่มันทำให้เราได้คิดแล้วก็จะพัฒนาตัวเองว่าเฮ้ยแล้วฉันต้องพัฒนาตรงไหนแล้วความสุขมันอยู่ในมันอยู่ในระหว่างทางนี่แหละมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราเห็นตัวเองดีขึ้นเก่งขึ้นเราเป็นคนดีขึ้นเราเป็นคนเก่งขึ้นเนี่ยพี่ว่าอันนี้คือสิ่งที่มีความสุขแต่หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยระหว่างทางกูทุกข์มากเลยกูแม่งทำไมกูยังไม่ได้ทำไมกูแม่ง โง่เง่าอย่างนี้ทำไมกูไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้พี่บอกเลยนะคุณขาดทุนแล้ว จริงการตั้งเป้าหมายคือเมื่อคุณตั้งขึ้นมาเนี่ยคุณได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวันแล้วเนี่ยคือความสุขแล้วดังนั้นน่ะถ้าอยากไปถึงเป้าหมายพี่บอกเลยนะทุกคนมีความสุขตั้งแต่วันที่ตั้งเป้าหมายไปเลยเพราะ ต่อให้คุณไปถึงวันนั้นแล้วมันก็จะยินดีได้แค่วันเดียว มันก็จะยินดีได้แค่แป๊บเดียว สุดท้ายแล้วนะสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราแบบ ชีวิตเรามันสำเร็จอย่างที่เราอยากจะได้จริงๆอ่ะมันคือการที่เรามีความสุขตั้งแต่วันที่เราเราตั้งเป้าหมายแล้วก็มีความสุขตั้งแต่วันที่เราได้ลงมือทำดังนั้นทุกคนวันนี้มีเป้าหมายอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ากูทุกข์ไปก่อนเราในในเวลาที่กูยังไม่ได้ ยิ่งเราไม่มีความสุขในเวลาที่เราลงมือทำนะทุกคน มันไม่มีทางไปถึงเลยแล้ว บางทีพอมันไปถึงแล้วคือคุณอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าโอ้โหมันไม่คุ้มค่า ดังนั้นความสุขคือสิ่งที่คุ้มค่าจะไปถึงมันคุณต้องมีความสุขตั้งแต่วันที่คุณตั้งเป้าหมายแต่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเป้าหมายคือสิ่งที่ดีมากๆมันทำให้เราพัฒนาตัวเองมันทำให้เรารู้ว่ายิ่งเรากำหนดขอบเขตเวลาเนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรก่อนเราต้องทำอะไรสำคัญเออเราต้องทำสิ่งไหน แต่อย่าพลาดนะว่ากูตั้งเป้าหมายแล้วกูเปรียบเทียบบ้างกูโทษตัวเองบ้างกูรู้สึกไม่ดีบ้างพี่ว่าอันเนี้ยผิดทาง อยากสำเร็จไวอยากสำเร็จเร็ว มีความสุขมีเป้าหมายด้วยและจงมีความสุขด้วยในการเห็นตัวเองเก่งขึ้นเพราะว่าคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่า small win อะความสำเร็จเล็กๆความสำเร็จเล็กๆความสำเร็จเล็กๆแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องรอให้มีความสุขใหญ่ๆก่อนไม่ต้องให้สำเร็จยิ่งใหญ่ก่อนถึงจะมีความสุขแต่ความสุขเล็กๆคือการเห็นตัวเองเก่งขึ้นดีขึ้นพัฒนาขึ้นดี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 ขึ้นมันคือความสุขและสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ